100คำถามถามบ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านๆนะครับ สำหรับคำถามที่3นะครับการเปลี่ยนกระเบื้องปูพื้นห้องที่บ้านเนี่ยครับต้องทำยังไงให้ตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะครับกระเบื้องปูพื้นที่บ้านเนี่ยครับอาจจะเป็นกระเบื้องแกรนิโต้กระเบื้องเซรามิกกระเบื้องดินเผาอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะเป็นพื้นไม้นะครับถ้าเราจะเปลี่ยนพื้นกระเบื้องใหม่เนี่ยเรามีทำได้2วิธีวิธีที่1คือเอากระเบื้องเก่าเนี่ยออกก่อนแล้วก็ปูกระเบื้องใหม่ทับไปนะครับและวิธีที่2ก็คือปูทับหน้าไปเลยข้อดีข้อเสียทั้ง2อย่างเนี่ยจะแตกต่างกันนะในการเอากระเบื้องใหม่นะครับปูทับกระเบื้องเก่าเนี่ยก็จะประหยัดค่าแรงในการรื้อกระเบื้องแต่เราจะเพิ่มน้ำหนักให้กับพื้นในบริเวณนั้นฝากโครงสร้างเนี่ยให้หนักขึ้น
Oh no!
ลองนึกภาพว่าถ้าเราต้องไปปูกระเบื้องใหม่เนี่ยครับทับไปนะครับความหนาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย3 เซนขึ้นไปเนี่ยน้ำหนักในบริเวณห้องนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกมันก็จะเป็นภาระโครงสร้าง
Oh no!
ตรงนี้ต้องตรวจสอบดีๆนะโครงสร้างของเราเนี่ยสามารถรับน้ำหนักตรงนี้ไหวไหมแล้วก็ประเด็นที่2ถ้าเราปูกระเบื้องใหม่ทับลงไปเนี่ยแสดงว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับทางออกวงกบประตูที่มันมีพื้นเนี่ยสูงกว่าเดิมขึ้นมาอีกบางทีเนี่ยมันอาจจะปิดประตูไม่ได้เราอาจ
Do you know the way?
จะต้องมาตัดวงกบหรือความสูงของประตูเนี่ยครับมันอาจจะเตี้ยลงอีกวิธีนึงครับก็คือการเอากระเบื้องเก่าเนี่ยออกก่อนวิธีนี้จะทำให้ไม่ฝากภาระกับโครงสร้างมากนะคือเราไปสกัดหน้ากระเบื้องออกเทปรับระดับใหม่แล้วก็ปูกระเบื้องใหม่เข้าไปเนี่ยวิธีแบบนี้นะครับก็จะไม่เพิ่มน้ำหนักให้กับโครงสร้างมากนักแล้วก็เป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุดครับแต่ขั้นตอนก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเราไปปรับใช้กันดูครับว่าแบบไหนนะครับที่จะเหมาะกับห้องคุณนะครับถ้าเป็นห้องน้ำปูกระเบื้องใหม่ทับลงไปเนี่ยแสดงว่ามีผลต่อประตูแล้วแต่ถ้าเป็นพื้นที่โล่งๆที่มีเพดานสูงมากอยู่แล้วหรือว่ามีประตูที่สูงมากอยู่แล้วเนี่ยครับอาจจะปูทับไปเลยก็ได้แต่อย่าลืมครับให้สังเกตดีๆครับว่ามันจะเพิ่มน้ำหนักกับโครงสร้างเนี่ยมากขึ้นด้วยให้ปรึกษาวิศวกรก่อนครับว่าสามารถทำตรงนี้ได้หรือเปล่าครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับ